เราซื้อพี่อูจะพาเขียนเส้นอะไรไปชมกันเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Chinese โคตรจีน ต่อมานะครับเรามาดูเส้นถัดมาก็คือเพียเตียนนะครับ เพียเตียนนะครับก็คือเตียนที่คล้ายๆเส้นเพียนะครับแต่จะสั้นๆกว่านะครับสั้นกว่าเส้นเพียนะครับ วิธีการเขียนนะครับกดพู่กัน 45 องศานะครับแล้วก็ค่อยๆลาก เฉียงนะครับไปทางด้านซ้าย 45 องศา แล้วก็ค่อยๆยกพู่กันขึ้นนะครับ ดูรูปแบบหนึ่งรอบนะครับ กดพู่กัน 45 องศา ลากเฉียงไปทางล่างซ้ายแล้วค่อยๆยกพู่กันขึ้นนะครับเส้นนี้ต้องค่อยๆเขียนนะครับเส้นนี้ต้องค่อยๆเขียนนะครับ เรามาดูวิธีการเขียนกันเลยครับ กด 45 องศา ลากไปทางซ้ายล่างค่อยๆยกพู่กันขึ้น กด 45 องศาลากไปทางซ้ายล่างค่อยๆยกพู่กันขึ้น กด 45 องศาลากไปทางซ้ายล่างค่อยๆยกพู่กันขึ้น กด 45 องศาลากไปทางซ้ายล่างค่อยๆยกพู่กันขึ้นนะครับก็จะเป็นเส้นเพียเตียนต่อมาครับเรามาดูเส้นฉางเตียนฉางเตียนเนี่ยนะครับมีลักษณะคล้ายกับเสียเตียนนะครับแต่จะยาวกว่านะครับ เห็นไหมครับว่ามีความยาวที่ค่อนข้างมากกว่าเสียเตียนพอสมควรเลยก็คือกดพู่กันครับแล้วก็ลากลงมาเล็กน้อยครับ แล้วก็ดันลงมาข้างล่าง นะครับเล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆถอนพู่กันกลับขึ้นด้านบนครับเรามาดูวิธีการเขียนกันเลยกดพู่กัน 45 องศาลากลงมาด้านล่างหักลงมาข้างล่างเล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆถอนพู่กันกลับครับ กดพู่กันลงมา 45 องศา ดันลงมาด้านล่าง ถอนพู่กันกลับกดพู่กัน 45 องศา ลากลงมา ดันลงมาด้านล่าง ถอนพู่กันกลับกดพู่กัน 45 องศา ดันลงมาด้านล่าง ถอนพู่กันกลับนะครับ จะสังเกตว่าเส้น ฉางเตี่ยนเนี่ยจะมีลักษณะที่ยาวกว่าเสียเตี่ยนนะครับเสียเตี่ยนจะสั้นๆป้อมๆนะครับส่วนฉางเตี่ยนจะค่อนข้างยาวแล้วก็ค่อนข้างเรียวนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอักษรที่ใช้ประกอบเส้นเตี่ยนแต่ละเส้นกันนะครับ ก็คือเส้นเพียเตี่ยนและฉางเตี่ยนที่มักจะมาคู่กันเสมอนะครับตัวอย่างเช่นคำว่าฉีเราไปดูคำว่าฉีกันเลยครับ เพียเตียนแล้วก็ ช้างเตียน นี่คือคำว่าฉีครับจะสังเกตว่ามีทั้งเพียเตียนและมีทั้งช้างเตียนด้วยนะครับอันนี้ก็คือคำว่าฉีนะครับ แน่นอนครับนี่ก็คือเส้นเตี่ยนนะครับเส้นจุดที่เราใช้กันบ่อยเหลือเกินในตัวอักษรจีนนะครับสำหรับวันนี้ครับเราซื้อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับเส้นเตี่ยนนะครับคราวหน้าเราซื้อจะพาเขียนเส้นอะไรอย่าลืมติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปถัดไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราซื้อพี่อยู่และ The Chinese ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนใจเจียน